Snack It by icuanime สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเกาะกระแสนะครับกับโปเกมอน XY กันต่อนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ยังมีอีกหนึ่งแพ็กเกจนะครับของเจ้าขนมแคมปัสนะครับ ที่เราอ่าก่อนหน้านี้เราได้รีวิวในส่วนของอ่าแคมปัสโปเกมอน Shooter กันไปแล้วนะครับ ที่มันจะเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็มีตัว shooter มา สำหรับคลิปนั้นรู้สึกจะเป็นคลิปแรกของรายการ Snack It เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยกับอีกหนึ่งแพ็กเกจที่เราจะต้องไม่พลาดนะครับ ก็คือ shooter อีกแบบหนึ่งที่ใหญ่กว่านะครับ แต่สามารถนะครับใช้เล่นกับเหรียญพลังตัวนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีให้สะสมด้วยกันถึง สิบสอง แบบเป็นโปเกมอน starter ตัวสำคัญเลยนะครับสำหรับโปเกมอน XY ภาคนี้เลยครับ เป็น สุดยอดจริงๆนะ มีทั้งหมด สามร่างนะครับ ครบเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวแพ็กเกจดีกว่าครับ ตัวนี้ผมสอยมาทีเดียว สอง อันเลย อะไรนะ อ๋อ มีคนถามว่าไอ้เจ้า Yveltal กับเซเนอัสนี่มาจากไหนนะครับ เจ้าสองตัวนี้มันเป็นโปเกมอนนะครับ หรือโปเกพาโมนะครับ ก็คือของ ค่ายบันไดนี่แหละ ก็จะเป็นเนื้อพลาสติกโมเดลนะครับ จริงๆเคยทำรีวิวสองตัวนี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้อัปโหลดที่นี่ ยังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอา เจ้าสองตัวนี้นะครับ ตอนแกะกล่องมาให้ดูแล้วกันเนอะสัญญาสัญญาเดี๋ยวเอาไว้ลงใกล้ๆหลังจากคลิปนี้ลงเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เรามาดูที่ตัวแพ็กเกจนะครับ ตัวนี้ผมได้มาสองซอง เริ่มจากซองไหนก่อนดีนะ ซองนี้ก่อนละกัน ในซองนะครับ อ่าหน้าซองก็หน้าซองข้างนอกก็จะเขียนไว้เลยนะครับ Campus Pokemon นะครับ ฐานยิงตัวนี้จำหน่าย only นะครับที่เซเว่นด้วยนะครับ มีเป็นแพ็กเกจแบบนี้จำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นนะครับ ไปตามหาที่อื่นไม่มีนะครับ ในชุด ที่มีถุงตัวนี้นะเอาออกแล้วกัน มันทำให้สะท้อนแล้วก็ดูยาก อ่ะ ก็จะมีตัวใบปิดซึ่งใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีขนมแคมปัส มาให้เราหนึ่งห่อนะครับ แล้วก็มีนี่ แบบนี้ผมแกะออกมาแล้วแล้วกัน ก็มีชุดตัวฐานยิงนะครับ พร้อมสติกเกอร์ แล้วก็กรรมวิธีในการเล่น ปกติตัวเนี้ยเราจะต้องเจอเหรียญพลังเนี่ยครับ ก็คือเจ้าเหรียญ shooter เนี่ยแปะอยู่ที่หลังซองใช่ไหม แต่ถ้ามาในส่วนของแพ็กเกจตัวนี้ครับ โปเกมอนฐานยิงนะครับแคมปัสโปเกมอนฐานยิง ก็ จะแยกมาเลยไม่ได้ติดอยู่ที่ซองนะครับ เท่ากับว่าเมื่อเราซื้อหนึ่งชุดเราจะได้ขนมหนึ่งห่อนะครับ ได้ฐานยิงแบบใหญ่ นะครับ แล้วก็นี่ได้เหรียญอีกสองอันด้วยนะครับ อ่ะ เรามาดูกันในส่วนของ ตัว ใบปิดกันก่อน นี่ครับ ที่ใบปิดมันก็จะบอกไว้นะครับว่าเป็นแคมปัสโปเกมอนฐานยิงนะครับ แล้วก็มีให้สะสมด้วยกันถึง สิบสอง แบบนะครับ ก่อน สามสิบ เมษายนนี้นะครับ ตามร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ย ก็มีจำหน่ายที่เดียวนะครับ แล้วก็ผมเห็นบางสาขาไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปตามเก็บนะครับ นี่ สิบสอง แบบนะครับ ก็มาจาก สี่ ตัวละครนี้แหละ แต่ว่ามันจะมีตัวละครละ สาม action นะครับ ก็คือเป็นร่างการพัฒนา evolution ของแต่ละตัวไปนะครับ ก็ใครที่เป็นสาวกตัวไหนก็ตามเก็บแยกสีได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ก็จะมีด้านล่างเขียนไว้นะครับ สามารถเล่นกับเหรียญโปเกมอน Shooter ได้ด้วยนะ รู้หรือยังก็คือเจ้าเหรียญตัวนี้แหละฮะ ตอนแรกมันก็จะเป็นตัว shooter แบบนี้ หลายคนจะเรียกว่าเป็นตัว อ่า ที่คีบบาร์บีคิวนะครับ โอเค แล้วก็มีลิขสิทธิ์นะครับ ปะมาโปเกมอน XY นะครับ by True Content นะครับ นี่ พูดถึงช่อง True นะครับ ใครที่ดูโปเกมอน XY ใน อ่า YouTube ก็จะมีช่องโปเกมอนอยู่แล้วนะครับ ก็ไปตามดูกันได้เลยนะครับ ของ อ่า True Content นะครับ เป็นการซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็สามารถดูได้เรื่อยๆ มีอัปเดตตลอดนะครับ แล้วมีเกร็ดน่ารู้ย่อยมาให้ด้วยไปตามดูกันแล้วนะครับ อย่าพลาดเลยทีเดียวสำหรับโปเกมอนพากย์ไทยนะครับ แล้วก็มาดูกันที่ในส่วนของ shooter ดีกว่าฐานยักษ์นี่ อันนี้ก็จะเป็นฐานโปเกมอนนะครับ ฐานยิงซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้สังเกตได้จะมีสปริง แล้วก็มีตัวนี้มา นี่ ตัวนี้ก็คือตัวเหรียญหรือว่าตัว shooter ตัวใหญ่ที่เราจะสามารถใส่เข้าไปเพื่อให้การเล่นนะครับ เสถียรมากขึ้น หรือดูยิ่งใหญ่มากขึ้นนะครับ นี่เห็นไหม ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ โอเค อย่างตัวนี้ที่ผมซื้อมา ผมจะได้เจ้านี่จิ้งจอกไฟเฟนคินนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมลองแปะสติกเกอร์เลยละกัน ก็มีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง แบบนะครับ ก็เป็นโปเกมอน starter ของโปเกมอน XY นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีอีกภาคหนึ่งเข้ามาด้วยนะครับ เห็นทาง True Content ประกาศแล้วนะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยนี่อ่ะโอเค แล้วก็ในส่วนของตัวฐานยิงนะครับ ก็ยังมี อ่า ภาพนะครับ เป็นตัวสติกเกอร์มาให้เราอีกด้วยนะครับ อีกสองชิ้น ให้เราสามารถแปะบน shooter ได้นะครับ ตัวฐานยิง นี่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เอาเดี๋ยวผมแปะเลยแล้วกัน เจ้าฟอกกี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ซาโตชินะครับ ครอบครองอยู่ นี่ก็จะมีบอลด้วยนะครับ จริงๆเขาจะบอกไว้ว่า top กับ back นะครับ แต่ว่าผมติดตามใจฉันนะฮะ <laughs> เพราะว่าในในตัวอย่างตัวนี้นะครับ ตัวในตัวใบปิดเนี่ย ก็จะเอาด้านบนเป็นปิกาจูนะครับ โอเค ติดในส่วนของบอลกันบ้างดีกว่า ชวบติดลงไป นี่ สวยงามแล้ว หน้าหลังนะครับ ใช้เวลาประกอบไม่นานเลยทีเดียว นิดเดียวเอง ก็ใส่เข้าไป จากนั้นก็ ยิงซะ นี่ครับ ความรุนแรงนะครับ แรงกว่าเดิมอีก สามารถเล่นกับเหรียญเก่าได้ด้วย ใส่เข้าไป อุ๊ส ไหนดูสิ เขาบอกว่าใส่ได้ นี่ ลองไปเล่นกันดูนะครับ โอเค แล้วก็ในนี้มันก็จะมีใบปิดแยกมาเป็นวิธีการติดสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมอ่านคร่าวๆให้ฟัง โปเกมอนชูเตอร์นะครับ วิธีการเล่น นำเหรียญหรือตัวร่อนนะครับ ด้านที่ติดสติกเกอร์ใส่ที่ช่องยิงนะครับ แล้วก็ด้านที่มีหัวลูกศรเนี่ย จะกดให้ลงให้สุด แล้วก็ให้ล็อกกับเขี้ยวด้านในนะครับ ก็สังเกตได้เลยมันจะมีเขี้ยวด้านในซ่อนอยู่ แล้วก็ขั้นตอนที่สอง กดปุ่มยิงด้านล่างนะครับ เหรียญหรือตัวร่อนนะครับ ก็จะพุ่งออกไปง่ายซะจริงๆเลยนะครับ มีคำเตือนเล็กน้อยนะครับ ก็คืออ่า ห้ามนำเข้าป่านะครับ แล้วก็เป็นสินค้าฟรีห้ามจำหน่ายด้วยนะครับ โอเค จะเอาไว้สะสมนะครับ หรือว่า เอามาเล่นเองก็คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆ เดี๋ยวในส่วนของเหรียญแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูในช่วงท้ายแล้วกัน นี่ผมเลือกมาเป็นสีเหลืองครับ เพราะหวังว่าจะได้เจ้าปิกาจู ว้าว ซะงั้น ชวงได้เฟนเนคินซ้ำด้วยครับ โอ้ยจะมาทำไมเนี่ยซ้ำมันมีตั้งสิบสองแบบ ทำไมเราช่างมือดีอย่างนี้นะครับ หยิบมาซ้ำ จริงๆผมอยากได้สีแดงมากกว่าเนอะ อยากให้สีมันตรงตัวของมันนะครับ เห็นไหมครับ เจ้าฟอกกี้เฟนเนคินหรือว่าเชสปินนะครับ ก็จะมีสีประจำตัวของมัน เอาล่ะ ไม่เป็นไร สลับสีมาก็ เก็บไว้ก่อนก็ได้ หรือว่าเราจะแปะไปเลยก็ได้นะครับ ผมแปะไปเลย ผมไม่สนใจเพราะผมชอบเฟนเนคินอยู่แล้ว คลิกคลิก นี่ฮะ ง่ายที่สุด ตัวนี้เป็นพีชูนะครับ เป็นร่างพัฒนาก่อน เจ้าพิกาชูนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เรามาดู สีสันสวยงาม แต่ตัว เขาเรียกว่าตัวเนี้ย ตัวฐานยิงหลักนะครับ ก็จะยึดตามสีนี้ก็จะเป็น อ่า โปเกมอนใน ในโทนสี แต่เจ้าตัวเหรียญพลังเนี่ย ที่เรามายิงเนี่ย มันก็จะไม่ตรงกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมได้เจ้าเฟนิคินซ้ำนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหา ฐานยิงเวลาถ้ามันมาอยู่ด้วยกันหลายๆ อันนะครับ ก็สวยงามนะผมว่า นี่ครับ นี่นะครับ มันก็จะมีแบบนี้สองอัน อ่ะเดี๋ยวผมลองทาบบนมือให้ดู เลยได้ซ้ำซะงั้นเลย ฮ่าฮ่า อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเหรียญเล็กนะครับ ว่าผมจะได้ตัวไหนกันบ้าง นี่ แต่ผมยังไม่ติดหรอก คลิก คลิก เก็บไว้ก่อน นี่จะได้เจ้าเนียสครับ เพราะว่ากำลังทำภารกิจอยากได้สีให้มันเป็นประเภทเดียวกันนะครับ ใครจะทำตามก็ได้นะครับ ผมเห็นหลายคนก็แบบอยากเลือกสีให้มันตรงกันใช่ไหม สีอย่าง เจ้าตัวนี้ใช่ไหมเป็นสีเขียวก็อยากให้เหรียญมันเป็นสีเขียวเนี่ย เราก็เก็บไว้ก่อน แต่ระวังจะหายนะครับ ยังไงก็หา ซองเก็บดีๆ หรือถ้าไม่คิดอะไรมากก็แปะไปเลยก็ได้ครับ นี่ เย้ ได้ปิกาจูแล้วด้วย หลังจากที่ตามหามานานนะครับ ก็สรุปว่าในหนึ่งแพ็คเนี่ย เราก็จะได้ เจ้าฐานยิงตัวใหญ่นะครับ หนึ่งอัน แล้วก็ได้เหรียญสองอันนะครับ นี่ อันนี้ได้สีเหลืองเจ้ากระต่าย ก่อนหน้านี้ผมได้แล้วเห็นไหม ซ้ำซะงั้น แต่ว่ามันคนละสีครับ ถ้าเราอยากไม่อยากยังไม่อยากแปะก็เก็บไว้ก่อนเผื่อเราจะเล่นสีที่ตัวเหรียญนะครับ สามารถทำอะไรได้เยอะเลยทีเดียว ก็สำหรับ Pokemon Shooter ที่เป็นฐานยิงตัวนี้นะครับ ก็ราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับ หนึ่งชุด ในชุดก็จะมีขนมหนึ่งซอง แล้วก็มีเหรียญมาให้สองชิ้นนะครับ แล้วก็มีนี่เจ้าฐานยิงพร้อมเหรียญตัวใหญ่นะครับ ก็มีให้สะสมด้วยกันทั้งหมด สิบสอง แบบนะครับ ใครที่เป็นติ่งสาวกโปเกมอน XY อยู่แล้วนะครับ ก็ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับ icuanime นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยเนอะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วไว้โปเกมอนโกมาประเทศไทยเมื่อไหร่ แล้วเดี๋ยวเราไปจับโปเกมอนเล่นด้วยกันนะครับ ไปละ บ๊ายบาย พิเศษเลยครับสำหรับอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ในการพูดคุยกันใกล้ชิดกันมากขึ้นกับ ไลน์ ไอ ดี ครับ ใครที่อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือติดต่อโดยตรงนะครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ เข้าไปที่ช่องค้นหานะครับ แล้วพิมพ์ว่า at icuanime นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ code หยิบ สมาร์ทโฟนของคุณขึ้นมาครับ แล้วสแกนที่นี่ได้เลยนะครับ แล้วทักมาคุยกันได้เลย